ขวดเอา
ครับผมมาเบิ่งผู้สาวเพิ่นเก็บ เพิ่นเก็บเก็บแมงจีซอนครับผมอยู่ผู้เดียวครับ อ่าอยู่ผู้เดียว
ไม่ได้หลาย
แบบหลายครับผมมันเติมเต็มถุงแล้วครับจะเต็มถุงแล้ว อ่า
อืมลงพุ่น โอ้โห
บอกพี่กันนะครับบอกพี่กันเนี่ย
หน้าดง
ดงทางไหนครับผม
ตีนบ้านน้องเรียก
บ้านน้องเมฆ
ตีนบ้านน้องเรียก
บ้านน้องเมฆเนาะครับเนาะน้องเมฆจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเนาะ เมฆครับผม ถือว่าหลายครับไผอยากมาก็มาเบิ้งครับผมมันบ่เบิดดอกครับมื้อนี้ไผอยากมาเก็บเชิญเชิญมาเลยครับเชิญเชิญมาก่อน บ้านน้องเมฆครับผม เออ
บอกไงถ่ายรูปให้หน้ามึงหล่น
ครับผมเบิ้งเลยครับผมอ่าคนไม่แม่นมาดำหน้าซอยเลยครับมันมาเก็บจีซ่อนครับผม เออคนหลายๆนี่บ่แม่นมา มานี่เลยครับผม ครับผมต่างคนต่างเก็บครับผมเก็บมันหลายครับผมเก็บน้ำบ่ทันครับ อ่าสมีรอบสองรอบสามรถไถเพิ่นกับปั่นอยู่เรื่อยครับ อ่าเพิ่นก็ใส่กันไป ครับอีสานบ้านเฮาครับ บ้านน้องเมฆครับตีนดงบ้านน้องเมฆมันว่า แถวสวนยางหลายๆแล้วครับ มีไฮ่นาอยู่เพิ่นก็เจ้าก็พากันเฮ็ดนากันครับปีนี้ ว่าสิดำนาแต่ว่าก็ เห็นแมงจีซอนครับผม มันขึ้นดีก็เก็บก้อนครับเก็บแมงจีซอนก่อนเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันครับเรื่องหน้า เห็นยามได้ก็แล้วครับเนี่ยเห็นไหมครับผมเนี่ยมันก็มาเรื่อยๆครับผมบ่ได้อึดนะครับผม อ่าคนอยู่กรุงเทพบ่ได้กินอ่าครับบ่ฝากไปให้ <laughs> เห็นไหมครับมันก็มุนครับมุนมุน อ่าฮ่าฮ่าเห็นไหมครับ ถือว่าหลายครับถือว่าหลายมือนี่หลายเลยครับหลายหลาย
เอามือออกมาเหมือนรถแก้ ใจก็ดำหน้าอีก
อ่า แท้จัดมาเด็ดครับผม
เอาคนน่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ เมื่อก็ดำหน้าครับแต่ว่ามวนครับผม อ่า หาความมวนแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วครับอ่า ออกมาหาอยู่พี่ครับ ส่วนปั้นเขาก็เก็บครับผมแต่มันขึ้นมาน้ำคน รถที่ไถรถไถเพิ่นกับปั้นครับ อ่า
กูสิยืนมึงซื่อๆแล้วล่ะ
ครับผมเพิ่นกับเมื่อยเพิ่นกับพากันนั่งแหละครับแล้วไปสอบถามมันเบิ่งกันครับ อ่าเพิ่นเป็นแนวไหนไปสอบถามมันก่อน อ่า สอบถามมันเบิ่งกันนะ เพิ่นว่าจังไหนเพิ่นสิว่าจังไหนนี่
เรื่องว่าสอบถามแล้วครับติดตายแล้วครับแห้งเรา
เรากับแห้งเราบ่ครับพี่นี่ว่าคนกินเหล้าตัวครับแนวนี่ เป็นไหนครับเป็นไหนได้หรือบ่ได้ครับ อ๋อเพิ่นมารุ่นหมู่เพิ่นมารุ่นหมู่ครับเออ
มารุ่นโม
ก็เมื่อยอยู่ช่วงนี้แห้งเหล้าว่าซั่นเพิ่นว่ากลมบ่ได้ครับมันสิหัก เออไปต่อครับไปต่อไปต่อไปต่อ
โอ้ไม่ทายอยู่หันนี่นาเก็บไหม
นู่นนู่นไปครบนู่นครบครบนู่นครบ ครบนู่นครบครบ
กบเลยครับกบก็ได้ครับผม
ครบนู่
<laughs> กบก็ได้ครับ
น ครบก็มี
อ่ากบก็มีครับผมอ่า
นู่นนู่นครบแล้วนู่นนู่น
จะมาก็บอกเด้อถุงอีกเด้อถุง
เร็ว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 
หลายแล้วครับหลายหลายมือนี่ เก็บน้ำประทันครับ
หลายหลายเดี๋ยว
ครับ เท่าเมื่อยกันหลายคนแล้วครับอยู่นี่
มาเด้อมาเก็บ
บอกพี่กันนะครับแม่บอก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 พี่กันนะครับ
จ้ะ
อยู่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 ทางไหนก่อนแถวนี่
อ๋อ
บางคน
ก็น้องเมฆ
อ่าน้องเมกเนาะดินดงน้องเมกครับผม อ่า
น้องเมฆ
คืออำเภอยังครับนี่คืออำเภอยังนี่
เมือง
อำเภอเมืองครับผมจังหวัดอำนาจเจริญ
ตำบลคึมใหญ
ตำบลคึมใหญ่ครับ
่
โอ้จากประเด็ดครับผม อ่า หากินยากครับมีแต่หนานี่ครับผม ให้ก็ไม่ได้กินเพราะยุงเทพครับคนบ่ฝากไว้ให้นั่น อ่าไม่ได้กินครับไม่ได้กิน
แล้วสาย
ได้กบหรือเปล่าครับใช้กบครับผม
รถน่ะ แม่
อ้าวกบก็ได้ครับกบก็ได้อ่า ไม่ธรรมดาครับ
อยากก็งาม
ครับคอยติดต่อติดตามกันไปเรื่อยครับผม